มองเลยว่าเป็นเต่าเห็นป่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในรายการ
เป็นสัญลักษณ์ของที่ภูเก็ตอีกหนึ่งอย่างเช่นเดียวกันความหมายอะไรแม่ในภูเก็ตมีศาลเจ้าเยอะแต่มีศาลเจ้าหนึ่งที่ไหว้ด้วยขนม
สภานี่นะคะสภานิ่งเชล นะคะ มาสอนวิธีการ เปลี่ยนอะไรเป็นคอมนะคะ ก็ต้องมีตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้
เต่า ขนมเต่า คือได้ยินขนมมูนขนมไหว้พระจันทร์ขนมเทียนขนมเทียนแต่อันนี้ขนมเต่า
ก็ไปนะคะ จะหน้าดำก็ขอไปนะคะ
แอนนี่รูปภาพอันนี้ค่ะ
เพราะว่ามันกำลังจะโหลดนะคะ
น่าเชื่อน่าเชื่อเพราะว่ามันเป็นความเชื่อเป็นวัฒนธรรมของคนภูเก็ตแท้ๆเดี๋ยวเราจะไปไหว้ไปขอพรที่ศาลเจ้าที่ไหว้ด้วยขนมเต่า
นี่
อันนี้เป็นเทศกาลเขาพอดีเลย1 ปีมี1 ครั้งแต่ก่อนจะไปศาลเจ้าเราแวะไปที่แหล่งทำขนมเต่ากันก่อนดีไหมคะที่นี่เป็นแหล่งทำขนมเต่าเก่าแก่แห่งหนึ่งแห่งเมืองภูเก็ตค่ะ
แบบนึงนะคะ มันหน้าจอดำนะคะนี่นะคะก็ได้นะคะ Windows นะคะ นี่
ชื่อว่าร้านเต้งติ้งยังค่ะยังไม่เข้าทางหน้าร้านเราบุกมาหลังร้านก่อนที่นี่เขากำลังทำขนมเต่ากันเลยจำได้ไหม
Windows นะคะ นี่ Windows นะคะนี่ได้นะคะ Windows นี่นะคะ Windows ได้แล้วค่ะ
ที่อเล็กติ๊กวาดรูปอะตัวเต่าอะเหมือนเป๊ะเลย
ได้แล้วนะคะได้แล้ว
อันนี้เต่าอันนี้บ๊อบบี้อันนี้เต่าอันนี้บ๊อบบี้ห้ามมันสับสนกันนะนี่เขาเขียนไว้เลยเหมือนก็จะเอาไปส่งที่ไหนที่ไหนนี่เห็นไหม
ได้แล้วค่ะ ได้ แล้วนะคะ Windows คนก็บอกว่า Windows มันมีอะไรเกี่ยวข้องไหม
ของพี่หนูแหม่มค่ะเต่าที่เห็นบนรถนี้เขาเตรียมที่จะไปส่งให้ลูกค้าที่สั่งไว้ซึ่งประเพณีการไหว้เต่านี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวต้องมาคุยกับพี่คนนี้ค่ะแกเป็นทายาทของร้านมีความรู้เรื่องนี้ค่อนข้างแน่นเชียวค่ะตอบหน่อยเถอะค่ะพี่ตีทำไมถึงต้องทำขนมให้เป็นรูปเต่าแล้วก็ต้องเอาไปไว้ที่ศาลเจ้าด้วยล่ะคะ
เกี่ยวข้องอะไรไหมกับอะไรนู้นอย่างไรนี่ไหม ไม่ต้องห่วงนะคะ มันไม่มีอะไร มันไม่มีไวรัสแน่นอนนะคะ เราทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แต่เราทิ้งลิงก์ไม่เป็นอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนนะคะเดี๋ยว เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างจริงๆเลยนะคะ
เต่าเนี่ยมีนัยยะถึงอายุยืนเป็นสัตว์ที่อายุยืนและคนจีนถือว่าเป็นพาหนะแห่งสวรรค์เขาก็เลยคิดว่าไหว้เต่าเนี่ยนัยยะหมายถึงอายุยืนยาวค่ะก็เลยใช้เต่าแดงเทศกาลเพาะเต่านะคะปีละครั้งมีภูเก็ตที่เดียวนะคะในประเทศนี้นะคะเพราะว่านี่มีศาลเจ้าไหว้เต่าโดยเฉพาะนะคะก็จะเริ่ม 15 ค่ำเดือน 7 ไหว้ประมาณ 10-15 วัน
อ้าว หายไปแล้วล่ะ นี่ขอจบรายการไปก่อนนะคะเจอกันหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ
เต่าเนี่ย